คุณตา ตาครับ ทำอะไรครับเนี่ย
ก็เกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหญ้าเหรอ อ๋ออายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
80
ฮะ
2 82 83
82แล้วเหรอ82 83แล้วเหรอ แล้วอยู่กี่คนนะ
ฮะ
อยู่กี่คนอยู่กี่คนอยู่กี่คน
ท้องเราหรือว่าบ้าน
ไม่ใช่บ้านที่อยู่ที่บ้านเนี่ย
คนเดียว
อยู่บ้านอยู่คนเดียว
ครับ
อ๋อเดี๋ยว ขึ้นไปคุยบนบ้านหน่อยได้ไหม อ่ะไปลุกเร็ว ไปตาขึ้นเร็วขึ้นบ้านเลยไปอันนี้บ้านคุณตานะ ไปขึ้นยังไง
ผม
ฮะ
เชื้อลิง
ชื่อลิง ตานั่ง คุณตาอันนี้ก็บ้านคุณตานะ อ๋ออยู่คนเดียวเนี่ยนะ
คนเดียว
อ๋อเมื่อกี้80 83 82 83 82 83นะ และเคยมีครอบครัวมาก่อนไหม เคยแต่งงานเคยมีครอบครัวไหม
นานๆนู้นเคยนี่เขามีแฟนต่างคนต่างไปกันหมดแล้ว
นานนู้นแล้ว อ๋อแต่ว่า สรุปก็คือมีแฟนบ้างแต่ว่าไม่เคยมีลูกด้วยกัน อ๋อตอนนี้ตาอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวมากี่ปีแล้วรู้ไหม เนี่ยที่มาอยู่เนี่ยกี่ปีแล้ว
แล้ว 4-5 ปีที่พวกยังยาวไปอ่ะน้องสาวเขาไป ทำครัวเขาใหม่น้องสาว
อ๋อคือน้องสาวแยกไปตาก็อยู่นี่คนเดียวเลยอ๋อแล้วก็
คนเดียว
หุงหากินเองไหม
ก็
ทำกับข้าวกินไหม
กลับมันมีบางครั้งก็มี
แม่ทำอาหารกินเองไหมทำกับข้าวทำมากินเองไหมทำกับข้าวอ่ะ
เจียวไข่
เจียวไข่ไงอ่ะแล้วพวกอาหารนะทำไหมทำอาหารนะ
ไม่ได้ทำอ่ะ
ทำยังไง
ซื้อหลังบ้าน
ซื้ออ๋อมีรถมาขายแกง
ซื้อ ครับ
อ๋อก็ไปซื้อเขานะ
ครับ
ซื้อวันละกี่ถุงอะ
วางก็2 ถุงวางก็ถุงนี้
อ๋อบางวันก็สองวันก็หนึ่งถุงอ่ะแล้วพองั้นหนึ่งถุงอะ
นะ
พอหรือถุงเดียวที่ซื้อถุงเดียวพอไหม
ไม่พอก็ต้องพอกินประหยัด
อ๋อกินแบบประหยัดประหยัดหน่อย
กิน อิ่มเงียบซะ กินแค่นั้น
อ๋อก็คือถ้าหิวก็นอนไป
ครับ
อ๋อก็คือถุงเดียวกินทั้งวันเลยล่ะ
ก็กินเช้าเวลาเดียว
เช้า
แล้วเย็นไม่มีอย่างอื่นกินแล้วก็บางที มันมาสองทีก็2 ถุง
อ๋อแล้วคุณตามีโรคอะไรไหม
โรคนี้มันไม่มีนะก็เนี่ยนอนเนี่ยมีโรคประสาทอย่างเดียว
อ๋อ
กินยาแต่ก็หายปวดหัวแล้ว
ไม่สรุปว่าคุณตาเนี่ยเป็นโรคประสาทใช่ไหม
ครับ
โรคประสาทนะ
หายไปนานแล้ว
อ๋อหายมานานแล้ว
ยาเก่ง
และกินยาที่ไหน
ฮะ
กินยาที่ไหน
โรงพยาบาลอะไรทั้งเนี้ย
ยา โรงพยาบาลอะไร
โรงพยาบาลนะ
ศรีธัญญาใช่ไหม
เนี่ยศรีธัญญาครับ
อ๋อโรงพยาบาล ขินธัญญา
ครับ
อ๋อเนี่ยอาตมาเพิ่งเข้าใจเนี่ยว่าทำไมคุณตาเป็นแบบนี้ นะ <laughs> ว่ากินยาลงมาศรีธัญญาใช่ไหม
ครับ
แล้วมีโรคอื่นไหม
ไม่มีมันก็แบบท้องเสียท้องเดินก็เดี๋ยวมันก็หาย
เอางี้ดีกว่ายมศักดิ์ดูแลแกจะสื่อสารแกไม่ค่อยเรื่องนะเดี๋ยวไปตามผู้ใหญ่มาดีกว่า นะ
ผู้ใหญ่นะ
เดี๋ยวตามผู้ใหญ่มาเดี๋ยวได้มาคุยกันนะ อันนี้ผู้ใหญ่นะ
ค่ะ
จ้า
นมัสการ
จ้าผู้ใหญ่คุณตาแกนอกจากแกมีเกี่ยวกับ โรคทางจิตแล้วแกมีโรคอย่างอื่นไหมคุณหมอ
เด่น
คุณผู้ใหญ่
มีความดัน
อ๋อแกเป็นความดันด้วย
ความ
เป็นต่อมลูกหมาก
ได้ก็ประสาทมันอย่างเดียวนะ
แล้วก็ต่อมลูกหมากด้วย
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะจิตเวช แล้วก็
จะ
เกาต์
โรคเกาต์นะ
จ้ะ
ก็คือสรุปว่าเนี่ยคุณตาแกเนี่ยเป็นสี่โรค
จ้ะ
นะแล้วก็การรักษาที่ไหน หมายถึงว่าส่วน โรคอื่นเนี่ยนอกจากจิตเวชที่แกบอกว่ากินยาศรีธัญญาแล้วโรคอื่นแกรักษาที่ไหน
โรคอื่นรักษาที่โรงพยาบาลผักไห่ค่ะ
อ๋อโรงพยาบาลพระไห่นะรับยาที่นั่น
ก็ส่งยามานี่ก็ส่ง
อ๋อ
แล้วก็
ยามานี่
ส่งยามาให้เลยนะผู้ใหญ่เขาคอยดูแลดูไหม
ใช่จ้ะ ใช่ค่ะ
ต้องคอยดูแลคุณตาเขาอยู่นะอ๋อดูแลจัดสภาพนะ แกอยู่คนเดียวอย่างนี้นะ
อยู่คนเดียวค่ะ
ไม่มีลูกหลานนะ
ไม่มีค่ะ
บอกว่าแกหุงข้าวอะไรแกทำเองถูกแบบที่แกพูดแบบเมื่อกี้นะ
ใช่ค่ะถูกค่ะ
บางครั้งไม่มีก็เอาเหมือนกัน
ค่ะ
ทำไม่
ทำเอง
ครับเดี๋ยววันนี้จะมาจากพระเจ้าเจ็ดไหนนะ
จ้ะ
ก็เดี๋ยวจะมาเจอคุณตาแกนะที่แก ทำ ตัดหญ้าอยู่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวอาตมาก็จะมาช่วยเหลือแกนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาจะสิ่งของมาให้
ค่ะ
พวกเราสิ่งของคุณตาข้าวสารนะ
ว่าให้ไปสองถุงก็ขอไป
ครับครับนี่ตานี่ข้าวสารมาให้นะ มันตาหน้าเฉยตาหน้าเฉยตาหน้าเฉย
ครับ
อันนี้ก็เป็นข้าวสารมาให้ ไว้5 ถุงเลยนะตานะ
ครับ
5 ถุงนี่นับ
ผมมันมีก็ให้คนจนมันขอมันก็ให้มันเหมือนกัน
ดีแบ่งปันแบ่งมาก่อน น้ำดื่ม ต่อมาน้ำมันนะคุณตาเพราะว่าน้ำมันมาให้ไว้4
ครับครับ
ขวดนะ4 ขวด นี่น้ำปลาซอส ไข่ไก่นะเมื่อกี้ตาบอกว่าไงนะ
ใช้ใจเลยสิ
ไม่ใช่ทอดใช่ไหม
ทอดเจียว
ไว้ทอดเจียว
เจียว
เวลาไม่มีอะไรกินก็
ครับ
ทอดนะ
ครับ
นี่อันนี้ไว้นะ
ครับ
มา นี่ปลานี่คุณตาปลากระป๋องนะ
ครับครับ
อาตมามาให้ไว้30เลยนะ
ครับ
30กระป๋องเลย
มัน
วุ้นเส้น
ครับ
วุ้นเส้น
ไปงานมาได้คนไม่มีให้มันไป
นี่นี่น้ำพริกชอบกินน้ำพริกไหมเนี่ย น้ำพริกชอบไหม
ก็เอามาเลยก็
<laughs> น้ำตาล
ครับ
มาม่านี่เวลาไม่มีอะไรกินเนี่ยชงเลย
ครับครับ
นะ เอามาให้ไว้2 ลังเลยนะ นม
ครับครับครับ
นะ
ครับ
นมกินนมป่ะปกติอ่ะ
มันก็
กินได้นะ
ครับ
กินได้แล้วก็ขนมนะ ขนม แล้วก็อันนี้ผงซักฟอกนะ
ครับ
นี่เยอะไหมคุณตา เยอะไหมของเยอะไหมที่มาให้วันนี้
เยอะเยอะ
เยอะเยอะอยู่นะ
เยอะครับ
เดี๋ยว
น้ำอะไรถึง
ก็จะมีตังค์มาให้คุณตาด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวให้คุณตาเพื่อ
ใช้นี่กันไปแล้ว
เอาไว้ 2,000 นะ
ครับ ครับ
ดีใจไหมตา
ดีใจนี่ครับมา
ผู้ใหญ่ฝากด้วยนะครับ นั้นเดี๋ยวอาตมาไปก่อนนะ
ครับ ครับขอบคุณผมใช้นี่